ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรทห้า แบบ ไอ ดี พาสเรทสูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ หากใครกำลังหิว Robux แบบสุดๆ ขอแนะนำ RPGshop ร้านเติม Robux เรทหกรายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ FestZa Shop ร้านเติม Robux เรทหกรายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะครับวันนี้เกม Super Animal Royale อีกแล้วนั่นเอง ใช่ ในวันนี้พี่มากับพุทธกับไตเติ้ลแล้วก็มากับเรนั่นเองฮีเรดี้โหซึ่งเกมนี้นะครับ
ยากเฮ้ย
เป็นเกม Battle Royale เหมาะสำหรับอ่ะพวกเราอย่างยิ่งจากความน่ารักของกราฟิก
สำหรับคนบ้าทั้งหลาย
นี่ตัวละครก็เป็นสัตว์น้อยน่ารัก
เกมนี้เป็นเกมที่ลำลำดาบ
มีทำไมชื่อยาเข้ามา <laughs> เฮ้ยนี่มันเขตห้ามเต้นนี่เขตห้ามเต้นอ่า
กดเต้นยังไงน่ะ
ก็ตัววี
อ๋อ
เขตห้ามเต้น
โอเคครับ
อ่ะอธิบายก่อนเกมนี้เหมือนเกม Battle Royale ทั่วไปนะครับแต่ว่าตัวละครจะมีความน่ารักฟุ้งฟริ้งดูดิคือกราฟิกก็น่ารักอ่ะการขยับตัวการอะไรพวกเนี้ยเป็นเล่นเหมือนกับ Survivor ดอท ไอ โอ ป่ะพี่จำชื่อเกมไม่ได้มันจะเป็นการยิงแบบรอบด้านอ่ะแล้วทีนี้จุดไหนที่มันเป็นจุดอับเห็นไหมมันจะเป็นการบังตัวละครมิดเลยถ้ามันเป็นจุดอับอ่ะแล้วข้างล่างมันก็ตบกันมันมากนี่มีตัวละครมากมายเลยมีน้องแมวน้องหมูน้องหมาน้องกระรอกมีกวางมีแมวเหมียวจริงๆเดี๋ยวพี่พาไปดูในร้านค้าทีหลังนี่และนี่คือจุดปล่อยตัวของเราคือพี่นกยักษ์นั่นเองฮ่า
เขาคืออินทรีจอมพลัง
งั้นเราลงตรงกลางเลยแล้วกันนะ ซอลแบมบูรีสอร์ท
ลงแล้วบอกนะคุณตาเกมลูกผู้ชายเราจะต้องไม่แพ้
ใช่แล้ว
ใช่ไหมตา
ใช่ลงเลย
ใช่
ลงลงไปขวาบน
ฮะ
เหินล่มน่ารักมาก
พี่ชายผมจะไปกับพี่
ได้เลย
มามา go go go
ศิษย์น้อง
ผมจะไปแย่งของ
แบมไม่
แถวนี้มีคนลงเต็มเต็มเรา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 บ้านนี้เราเราเข้าข้างนี้ก็ได้มา
แบมบูโซ่
กด E เพื่อลงไปกระแทกพื้นแต่ถ้ากด E ทันก็จะลงไปเร็วกว่าชาวบ้านหน่อยข้างบนมีคนนะระวังตัวระเบิดเนี่ยเกมนี้มันจะเป็นแบบกราฟิกน่ารักมีการเก็บไอเทมเพิ่มความสามารถมีการกินยา
ผมได้ระเบิดสกังมา
และมีชุดเกราะชุดเกราะเกมนี้น่ารักมากเอาเทปพันตัว
ผมมีปืนคู่
นี่เกมเก็บกันปิ้ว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 
โอ้ สไนป์
เฮ้ยระเบิด
เออพี่ แล้วเกมนี้เนี่ย สามารถโหลดใน Steam ได้ด้วยนะ เป็นเกมฟรีสำหรับใครอยาก
ใช่แล้ว
เกมฟรีใช่แล้ว
เล่นก็
thank you สำหรับข้อมูลนะเลย
เล่นได้
เกมของลูกผู้ชาย
<chuckles>
เป็นเกมฟรียังไงล่ะทุกคนสามารถเข้าถึงได้แต่ว่าจะมีข้อเสียที่ว่า
พี่เลพูด
ทุกคน
ว่าไง
ขอกระสุนบ้างหน่อยสิ
ทุกคนจะไม่ได้นี้นะ
เจอลูกผู้ชาย
เอ่อทุกคนจะไม่ได้ชุดแฟชั่นนะถ้าไม่ได้เติมเงินแต่ว่าเกมนี้เปิดได้เล่นฟรีทุกคนดูการเล็งนะครับ
ด้านบนมีคนนะระวัง
อุ้ยพี่อยู่ด้านบนเหรอ
นี่คือเล็งแล้ว
คุณจะออกไปตายก่อน
เล็งแล้วจะยิงแม่นมากแล้วก็เวลาเดินก็จะย่องลดเสียงเท้าได้ข้างบน <laughs> เป็นอะไร
ข้างบนมีคนระวังเด้อ
เออมีเสือมาดาวมาดาวมาเต็มเลยพี่ซิว
เต็มเลยเหรอนั่นนั่นมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาระเบิดไป
ดู
ยิงกวาดจากเทคนิค
น้องเหมียวล้มไปหนึ่งน้องหมีน้องหมีเจ็บมาก
ระเบิดขึ้นเลย
เออซ้ำศพมัน
อาวุธลูกผู้ชายธนู
อืมเอาสิครับไป
ซ้ำศพมัน
พี่เล่
ชุบชุบชุบเลย
อีก
ยิงธนู
ก่อนเดี๋ยวพี่ซ่อม
ยิงธนู
เดี๋ยวพี่ซ่อมก่อนนะ
แข็งใจพี่เลยอย่าเพิ่งตายพี่ชาย
ไอ้ได้เลยน้องชาย
ดิกดิก
โอ้โห
อุ้ยจากข้างบนจากข้างบนเออ ล้มไปหนึ่ง
ว้าวสุดตัวแค่ติดเลย
ปิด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 
นายพรานมาแล้วจ้า นายพรานมาแล้ว
สีดองระวัง
นายพรานมาแล้วนายพรานมาแล้ว
ยังเหลือคนนึงอ่ะ ทุกคนปิดล้อม
อุ้ย
มันเป็นคนละตี้กันหรือเปล่าโอ้ยคลานหมดแล้วมันอยู่
อ๋อ
วิ่งพี่น้องวิ่ง
เออเออ
อ่ะ
เออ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 
รู้สึก รู้สึกอ่า
ขึ้นรถ
สิน้องเหมือนนายจะต้องไปคนเดียวแล้วล่ะนะ
ช่วยด้วย
เออ โว
ช่วยด้วย
พี่ว่าถ้าเดินไปซดยาไปมันจะรอดไหม
ก็ได้อยู่นะพี่
ไม่รู้ผมไม่มียาให้รถแล้ว
กดคิว
สิน้อง
หมด
พี่
สเปคบาร์รัว
แล้วหมดแล้ว
พี่ว่ามันไปได้นะซดยาต้านไปแทงวง
ช่วยด้วย
คุณไม่มียาแล้ว
คือเกมนี้วงมันเป็นตดสกังนะทุกคนมันจะเขียวๆหอมๆหน่อย
พี่ซิวข้างหน้ามีคน
ผมรอดแล้วผมรอด
โอ้ยังจะ
ระวัง
แล้วแต่ว่าตอนนี้
มีอีกเลย
ว้าว
คุณได้รองเท้ากรงเล็บเสือมา
มีคนเหรอ โอ้โหไตเติ้ล
อ่ะ ทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยแย่แล้ว
พี่เล่
คนจากแค่นี้
พี่เล่ พี่เล่ข้างหน้ามีคน
วะวะวง
พี่เล่ข้างหน้ามีคน
ลาก่อน ลาก่อนพลทหารทุกนาย เราคงต้องจากกันเพียงเท่านี้
โอ้ เลเดี๋ยวพี่ชุบเลในนี้แล้วเราจะแทงวงออกไปกัน
พี่เลไม่มียาลาก่อน
อะไร
คุณกลายเป็นปุ๋ยไปแล้ว
โอ้วิ่งด้วยความไว กริ่ง
พี่เล่พี่ตายแน่
ฮะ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 
เหนียวเงาโอ้
ซะ
มีคนตายก่อนเลย
โอ้ โอ้โหเล
โอ้นี่ไงพี่ได้เวลาเก็บยาแล้วนะเอา
อ่ะอ่ะพี่พี่พี่เก็บยาไม่ติดเออจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
สลายแน่สลายแน่สลายแน่ ตายหมดเลยเยอะ
โอ้นี่เราชนะแล้วเราก็จะได้รับเงินในเกมแล้วก็ได้รับ
เสียใจ
ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ไปทำอะไรเดี๋ยวพี่พาไปดู
พี่หมี
ดี เอ็น
คุณ
ตายคนแรก
เอ
คุณได้สุดยอดอาวุธมาแล้ว
Research Lab
ดาบที่คมที่สุดในโลก
นี่ครับมันจะเอา ดี เอ็น เอ มาทำสัตว์นานาชนิดได้ตามนี้เลย
ฮ่า
ชูวิงสมมุติถ้าเราได้ ดี เอ็น เอ หมาใช่ไหม คลิกเข้าไปใน Super Dog มันจะมีหมานานาชนิดมีหมาปักมีหมาชิบะอินุมีหมาพิทบู มีฮัสกี้มี คอกี้มี ซามอยมีคอลี่ด้วย เออเป็นหมานานาชนิดแต่ว่าเราต้องเก็บไอ้นั้นให้ได้เยอะๆไง ซึ่งจะสุ่มโดนไหมนั้นอีกเรื่องหนึ่ง และอีกอย่างคือแต่งตัวได้ แต่พี่มีของไม่ค่อยเยอะนะ
จ้า
โอ้ด่านมืด
พูดปิงเหมือนพูดไม่เคยเจอแคมป์ไฟในชีวิตมาก่อนนะ
โหไม่น่าเชื่อทุกคนนี่เป็นแคมป์ไฟ
โอ้ โอ้เราต้องแบบสองร้อย
ดูนี่สิครับนี่มันแคมป์ไฟกระโดดเลยไหม
เราต้องลงเมืองเล็ก เราต้องลงเมืองเล็กครับ
อย่าพึ่งคนเยอะ
อ่ะกระโดดเลยทางซ้าย
อยู่วง
เมืองเล็ก
ไปชัวคนเยอะช่างมันโดดไว้ก่อน เฮ้ยไม่มีคนล้มสีชมพูน่ารัก
แบมบูโซ อาจจะเป็นเนื้อคู่ในอนาคตพี่ก็ได้นะ
อุ้ยไอ้พุงกระแทกพื้น
อ๋อจุก
เละเละเละ เฮ้ออุ้ยล้มคู่
Silserker ผมมาแล้ว
เฮ้ยเละมีคนมายิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน
ไว้ใจผม อะไรอะไรเฮ้ยในนี้มีอะไร
มีมี
เฮ้ยพี่ พี่พี่ต้องขึ้นมาก่อน
มีคนฆ่ากันน่ะ ไม่ดีเลยนะ
พูดเองล่ะยะคือ
ว้าว
ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อ
โอ้ผมเจอมนุษย์ผมเจอมนุษย์
มันมีมนุษย์ด้วยเหรอเกมนี้
เออไม่ผมเจอคน
ผม
เว้ยใครปา
เกาะเวล
ระวังระวังด้านบนด้านบน
กล้วย
เฮ้ยนกอีก๋อย
เนี่ยนะตามมาอยู่อะ
เออเอานกอีก่อยเข้าไปบวกได้
อื ม
สิทธิ์น้องขึ้นมา
ไปเลยพี่ชาย
เอาไม่ไปกับพี่เหรอน้องใจ
เออ
แก
ไปเลย โอ้โอ้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งช่วยพูดก่อน
โอ้
อ่ะอีไต โอ้โห
อุ้ยอุ้ยมันเจ็บหนักพี่มันเจ็บหนักพี่ซิว
เออ
ตาชุบก่อนชุบก่อนตาชุบชุบ
สวย เฮ้ยชุบชุบชุบเลย
เฮ้ยมันมาเร็วมาก
ก้าวร้าวก้าวร้าวจริงๆ
ชุบน้องๆไป
ชอบความรุนแรง
ชุบน้องๆไปเลยพี่ไม่ต้องห่วงเลย
มันตายกันหมดแน่ดื่ม
พุด
น้ำ
ไปนะ
ไม่พี่เลพี่ต้องไม่ตาย
ไม่ทันแล้วลาก่อน
อ่ะ
พูดขอโทษ แต่เพื่อศักดิ์ศรีท่านตาท่านต้องหนีไม่ได้
เหลือพี่สิซิวคน
แพ้เนี่ยแพ้เนี่ยแพ้แน่โอ้
อ่ะ พี่ได้กระโปรงสีแดง นกทวิตเตอร์มาแล้ว
นี่ตาสุดท้ายแล้วเนี่ยสินะ
พ่อแม่พี่น้อง แต่ชุดนั้นมันดูเด่นเด่นมากเลยนะ <laughs> เนี่ยผมกับพี่เลอย่างน้อยก็พรางตัวนะแต่ของคุณตากับพี่เติ้ลเนี่ย เฮ้ย
พี่พี่ไต
ชัดเจน อ่าสองเป้าประมาณ
มองเห็นได้จากร้อยเมตร
ยิงชั้นสี่ อะไร
ถ้ายังแพ้อยู่เราเราไม่ควรเล่นเกมนี้อีก
<laughs> ลง ลง
อ่ะลงลงเลยเหรอ
ลง
อ่าเรามาลงนี้ดีกว่า
ได้เลยตรงนั้นจุดปวดโอ้ยพี่กดผิดพี่กดตัว อี พี่จะต้องกดตัว เอ็ม ไฟแล้ว
เราตามมาปกป้อง พวกพ้อง
ได้ได้งั้นลงประมาณขวาๆไว้แล้วกัน
ลงนั้นเลย
ทวิตเตอร์มาแล้วแมตตอนกลางคืนกันฮะ อะไรนะนกอีมูประจันบานเลย
ย่าเฮ้ย
เฮ้ยมีคนมีคนแต่พี่ยิงเขาล้มไปแล้ว
พวกเรานั้นอ่อนอี
ไอ้
พี่เล่
เฮ้ยมีคนเลย
ใช่
เราต้องล้างแค้นให้เล เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงกระโดดอู้ โอ้ดิสนีย์
เดี๋ยวอยู่อยู่ นิ่ง
ดิสนีย์ออนไอ ว้า
มันลื่นมากเลยพี่ซิว
ๆดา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 
อุ้ยมีก่อแตกอยู่ตรงนี้ที่นี่มันไม่ปกติ
พี่ซิวผมเห็นศพผม
เฮ้ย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  นี่
แป๊บนึงดูนี่นะ
สุดยอดมากพุตโต พุตโต
สุดยอดมากสุดยอดมากท่านตาท่านตา
พุตโต พุตโตพุตโต
มายิงผมก่อนเลย
no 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 แหละ
ผมระเบิดกับหลุมศพ
พี่ซิว พี่ซิว
ท่านตาเดี๋ยวแบกเดี๋ยวแบก
พี่คนหนึ่ง
เออเออมาเยอะจังเลยอ่ะ
ตอนแรก หายหาย
อ่าและนี่ก็เป็นตัวอย่างของเกม
เราอยู่
เออ ยอมแพ้กันแล้วสินะ
เราควรทำอย่างนั้นใช่เราควรทำอย่างนั้น
พวกเรานี่ยอมแพ้กันแล้วงั้นเลย
พูดคำ
พี่ว่าถ้าพี่ลงไอ้เนี่ยส่วนใหญ่พี่จะได้อยู่นะไอ้ข้างบนนั่นนะ หุย What is this
วิธีการหาของไงเหรอ โอ้โหนายมาดูนายนายเลย
ใช่เหรอ
มันดู
มนุษย์มนุษย์มนุษย์ พี่เล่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 เอามันมัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ตามผมแล้ว
โอ้โหพี่จ้า
ผมสลายเลย เดี๋ยวแพ้โอ้เรียบร้อยตา
เฮ้ยเฮ้ย มันขึ้นมาจากข้างบนน่ะ
สุดยอดเซียนสุดยอดเซียน
อ้า
<laughs>
เรามาเล่นกันทำไมเนี่ยเกมนี้เราเข้ามาถูกเกมใช่ไหม
เป็นเกมน่ารัก
เกมนี้มีแต่ pro player ที่เล่นนะ
โอ้ ทำไมคนเกมนี้มันโหดร้ายอย่างไรพี่ดูแลพี่ว่าพี่ต้องเปลี่ยนเป็นจิ้งจอกแล้วพลังพี่จะเพิ่มขึ้น งั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันโอเคก็นี่เป็นเกม Super Animal Royale นั่นเองนะจ๊ะ
เกมแห่งความพ่ายแพ้
อยู่ของไม่แพ้เอ่อพี่อยู่ใน Steam ตอนนี้นะครับสามารถเข้าไปเล่นกันได้เพื่อดูความน่ารักและความอำมหิตที่ทุกคน โหดร้ายกับพวกเราขนาดนี้ จริงๆพวกเราจะเล่นเกมนี้เก่งเกิน <laughs> น้ำตาไหล